กลับเข้ามาครับเพื่อความยุติธรรมนิดนึงคุณเทพไทยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาบอกแล้วนะครับว่าการประชุมวงเล็ก
ครับ
อาร์ บี ซี อะไรเนี่ยยังไม่มีเรื่องของการลื้อลวดหนามขอให้รอฟังนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกอันนี้น่ากลัวกว่าไหม
ใช่แล้วทำไมไม่ตั้งไอ้ณัฐพลเป็นรัฐมนตรีกลาโหมจบๆไปเออแกก็ทำงานดีอยู่
อ่า <laughs>
เออแกก็ขยันอยู่
แต่เอาว่ายังไม่ยังไม่มียังไม่มีอ่ายังไม่มีนะ
อ่าเป็นข่าวลือก็ว่าไปอ่าเป็นกระแสข่าว
ฮะทีนี้กลับเข้ามาณเวลานี้คุณเทพไทย
ครับ
นักการเมืองกลายเป็นกลายเป็นของน่ารังเกียจสำหรับคนไทยไปแล้วอ่ะเห็นโพลนิด้าไหม
ผมเห็น
อืมได้ข่าวว่าคุณนี่แหละเป็นต้นเหตุของโพลอาจารย์สุวิชารอบนี้ไม่ใช่หรอ
คือผมไปออกรายการกับอาจารย์สุวิชา
เออ
แล้วก็ผมก็วิเคราะห์
เออ
ความล้มเหลวของนักการเมืองยุคนี้
ฮะ
ขึ้นมา
เออ
ว่าพึ่งพิงไม่ได้อาจารย์สุวิชาเอ้ยผมได้ประเด็นนะไอ้ได้ไอเดียจะถามจะถามจะถามโพลแล้ว
ฮะ
ก็เลยโพลจนออกมาเหมือนกันในสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ่าที่เมื่อเช้าเขาเผยแพร่กันนะนะอ่า
ว่าคนเนี่ยสิ้นหวังหมดหวังกับสส และพรรคการเมืองเนี่ย สูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทั้งหมดเลย
เกือบทุกหัวข้อ
ตัวหัวข้อเลยสี่หัวข้อ
และเป็นครั้งแรกนะปกติเราจะเห็นว่าอ่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วคุณเชื่อทหารหรือเชื่อรัฐบาลมากกว่าอ่ะปกติจะแบ่งกันว่าเอ้ยคุณคุณเชื่อฝ่ายค้านหรือคุณเชื่อฝ่ายรัฐบาลหรือคุณอะไรแต่ครั้งนี้คือรวมเลย
ครับ อ่า พอๆกันไง
ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาจะแยกเลยนะพรรคเพื่อไทย
อ่า
พรรคเพื่อไทยนี่ ตกต่ำที่สุดเลยใช่ไหมคุณเทพไทย
ก็ถือว่าตามสุดในความน่าเชื่อถือเหลือเลขตัวเดียวไงพรรคเพื่อไทยนะ
อ่า อ่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสานด้วยนะเออมันก็จบ
ฮะ
อืม
แทบจะเรียกว่าไม่มีใคร มาบวกกับสถานการณ์ไทยกับเขมรนี่พรรคเพื่อไทยนี่โดนถล่มยับเลยอ่ะเออ
ครับ อ่า
แต่ที่แปลกครับคุณผู้ชม พรรคฝ่ายค้านเองก็โดนเหมือนกันจากโพนิด้านะ
ใช่ ครับ
เราสันนิษฐานว่าฐานเสียงเขาเลยในเมืองกับกรุงเทพมหานครบอกจะไม่เลือกซ้ำอีกแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
แล้วใช่ อ่าเขาก็เขาก็เห็นนี่ในสถานการณ์เช่นนี้ก็เห็นบทบาทของของพรรคประชาชนไงอ่า
พรรคส้มมาพูดตรงๆเลยอ่ะ
พรรคส้มพรรคส้มอ่าพรรคส้มเนี่ยคือพรรคส้มก็อยู่ในฐานะที่ลำบากนะ คือถ้าหากว่าคุณเชียร์ทหารในสถานการณ์อย่างนี้นะ มวลชนของคุณนะ อ่าที่เมื่อก่อนคุณไม่เอาทหารไง พอคุณกลับมาเชียร์ทหารในสถานการณ์นี้เพื่อหวังคะแนนเสียคุณก็เสียมวลชนนะ อาการนี้นะแต่ถ้าหากว่าคุณยังเอาใจมวลชนด่าทหารคุณก็เสียหนักกับอีก
คือเอาใจมวลชนก้อนเล็กๆแล้วไปด่าทหารในวันที่เรามีอริราชศัตรู
อ่า ใช่
คุณก็เสียมากกว่าได้
เสียดิอ่า
ถูกไหม
เขาก็เขาเรียกว่าอะไรยักษ์ตื้นติดกึกยักษ์ลึกติดกักนะเออจะขยับอะไรก็ไม่ได้ไง
แต่ แต่ถ้าตามนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ที่เห็นคือไม่ใช่แค่ด่าทหารแต่หมายความว่าเอาใจไปช่วยเขมรเลยไม่เคยด่าเขมรเลย
ครับ อ่ะ คือ
เนี่ย
คือเขาวิจารณ์เอาพูดให้ความเป็นธรรมกับเขานะเขาเนี่ยเหมือนวิจารณ์อะวิจารณ์ไปอย่างนั้นแต่ว่ายึดหลักการมากจน จนไม่รู้ว่าความพอดีหรือความถูกใจหรือความคนไทยอารมณ์คนไทยมันมันอยู่ตรงไหน แต่ว่าไอ้คนที่ไม่ด่าเลยเนี่ยนะ คือพรรคเพื่อไทยผมไม่เห็นสสพรรคเพื่อไทยออกมาวิจารณ์เลยนะ
เออใช่เออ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 ไม่มีเลยเออเออ
เออ ผมไม่เห็นนะไม่มีนะอ่าไม่มีเลยก็แล้วกันอ้าวอ่าพรรคไอ้พรรคประชาชนจะผิดจะถูกนะมันก็ยังเย้ยวๆบ้างนะไอ้รังสีมันโรมอะไรเงี้ยนะก็ยังออกมาบ้างนะในฐานะประธานกรรมาธิการมาเออเสนอโน่นเสนอนี่อะไรนะก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเงียบกริบไม่มีใครพูดแม้แต่คนเดียวเห็นไหมล่ะจบไหมล่ะ
แต่พรรคเพื่อไทยก็โดนด่านะ
โดน
อ่าพรรคประชาชนก็โดนด่าสองพรรคนี้คือเงียบทั้งคู่สำหรับการด่าเขมรนะ
โดนอ่า ครับ
ส่วนพรรคเพื่อไทยเองก็จะออกไปในทาง คนวิจารณ์ว่าช่วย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 เขมร
อ่า
พรรคประชาชนก็จะออกไปในทางด่าทหาร
อืม
แต่อีกก้อนหนึ่งสิครับ อันนี้เงียบแล้วไม่โดนด่าด้วยคุณเทพไทยรู้ไหมว่าใคร
ใครฮะ
พรรคร่วมรัฐบาล
อ๋อพรรคร่วมรัฐบาลก็เรียกเออ
เงียบกิ๊บเลยอันนี้เงียบสนิท
อ่า ถ้าเล่นก้าวเกก็เรียกว่ากบ กบไตไปเต็มที่เลยเงียบ
ลักไก่ลักไก่
ละไก่ละไก่เออไอ้พวกนี้ก็คอยไงรอไงอ่ารอร่วมรัฐบาลอย่างเดียวไงอ่ารอวันที่ว่าโอเคถ้ารัฐบาลไปก็ค่อยว่ากันแต่ว่ารัฐบาลไม่ไปกูก็ได้ประโยชน์อ่ากูก็ไม่เจ็บตัวอ่าเพราะว่าคนที่รับหน้าก็คือพรรคเพื่อไทยนู่นแกนนำรัฐบาลนู่นเออไอ้พรรคพวกมึงก็เป็นแค่นั่งร้านให้กับพรรคเพื่อไทยไงจริงๆมันต้องรับผิดชอบด้วยไง
ก็ใช่ไงคือเงียบไม่พูด
ใช่
แต่ประชาชนไม่ค่อยจี้เข้าไปไงเอออ่ะถ้าอย่างนั้นในเชิงการเมืองคุณเทพไทยก็เป็นอดีตสส
ใช่
พรรคอันดับหนึ่งคือพรรคเพื่อไทยมีหนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม
ถัดลงไปเลยนี่ลูดลงไปเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติเลยนะเหลือสามสิบหกจากสิบแปด
ครับ อ่ะ
สิบแปดก็แล้วแต่เขา
อืม
ลองลงไปคือพรรคกล้าธรรมสามสิบเอ็ด
อืม
ลองลงไปคืออะไรอ่ะ
ชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนามีอยู่สิบ
เออประชาธิปัตย์ก่อน
อ่ะโอ้โหลืมเลยขอโทษ
ประชาธิปัตย์เอ่อยี่สิบห้าเสียง
ลืมลืมยี่สิบห้า อันเนี้ยถ้ามองในเชิงการเมืองถ้าเขาออกมา action สักวันหนึ่งเขาก็ต้องน่าจะได้เป็นห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบคือเขาพอใจแค่นี้เหรอเขาไม่เอาแล้วเหรอ
ก็เขาเขา เขาทำยังไงก็ได้เขาให้อยู่รัฐบาลไงเออ ให้เป็นรัฐบาลอยู่ เพราะเนี่ยเลยทำให้ประชาชนเนี่ยมันเลยเสื่อมศรัทธาทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเอาผมแยกให้คุณฟังเลยนะทำไมประชาชนเสื่อมศรัทธาในสภาชุดนี้นะ
อืม
หนึ่งเนี่ย ในสภานะสส สสส่วนใหญ่ก็แล้วกัน มาจากการซื้อเสียง คนเหล่านี้เนี่ยซื้อเสียงเป็นนักหัวประมูลทำการพนันออนไลน์ นะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดธุรกิจสีเทาได้เงินมาง่ายๆเป็นวัยรุ่นสร้างตัว ซื้ออย่างเดียวไม่เสียดายตังค์พอเข้ามาในสภาก็
ก็โกง
ก็ถอนทุนคืน แล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไรนับถึงคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนกูก็ไม่สนใจกูก็ไม่ช่วยเหลือประชาชนประชาชนเดือดร้อนก็ช่างมันเพราะประชาชนก็สิ้นหวังไง
อืม
เอออันนี้ส่วนหนึ่งนะเอาสอง อ่าไอ้พวกสสที่ได้มาโดยกระแส กระแสพรรคดีไงกระแสพรรคดีกูก็มาไม่รู้อิโนอิเนอะไรก็ไม่รู้มาเด็กจากไหนแม็กเซนเจอร์อะไรก็ไม่รู้มาก็สมัคร
งานการกูก็ทำไม่เป็นอืม
เออมาสมัครและพวกนี้ก็เป็นวัยรุ่น
อืม
อีโก้สูง
ปากเสีย
อ่าอีโก้สูงก้าวร้าวใช่ไหมเป็นเหมือนกับพวกแว้นพวกสกอยพวกอะไรเงี้ยอ่า พอเข้ามาแล้วก็คิดว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่ไงอยากจะพูดอะไรก็ได้เป็นเอกชนวีรชน พรรคคุมกูไม่ได้ไงเออกูได้มาด้วยตัวกูแล้วเนี่ย เพราะคุณจะเห็นคำพูดกองทัพส้นตีน คุณจะเห็นการอภิปราย
เนี่ยเนี่ยที่
ด่าพระ
ที่เพิ่งด่า
ศาสนา
พระพุทธศาสนาด่าพระพุทธเจ้าอ่ะเออ
เออ เนี่ยคุณดูอ่ะ อ่ะคุณก็มันไม่มีวุฒิภาวะไง
เออ
มันเด็กมันเพิ่งขึ้นมาไง
เออ
เมื่อมาไอ้พวกนี้ได้มามันจะมีสสแบบเนี้ยนี่ตั้งสภา คราวนี้คุณกลับไปดูอ่ะไปดูสวอีก อ้าวสวเนี่ยนะ แต่ละคนมาด้วยอะไรอ่ะ หัวปรับอัวอัวสวบล็อกโหวต
หัวคะแนน อืม
เห็นไหมอ่าบางคนก็เข้ามาใช้วุฒิทางวิชาการปลอมเอ่อวุฒิการศึกษาปลอมอ่าเข้ามาบางคนเป็นคนปล้นศพ ก็มี
อ่าคนปล้นศพเออ
อ่าเออปล้นศพก็มีเห็นไหม
หลอก หลอกหลอกหลอกเขาไปจะไปปั้มอีกเออ
เออแล้วไปด่าแล้วก็มีคนด่ารปภทะเลาะกับรปภเห็นไหมคือคุณเห็นแต่ละคนเนี่ยมันมา
เออ เออ
แล้วมันประชาชนมันจะตั้งตั้งความหวังได้ไง ทั้งสสฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายค้านสวทั้งหมด ฝ่ายนิติบัญญัติ เป็นแบบนี้ภาพลักษณ์เป็นแบบนี้หมดเพราะผลโพลออกมาว่าประชาชนไม่เชื่อมั่นไม่ตั้งไม่มีความหวังและก็หมดหวังด้วยเปอร์เซ็นต์ที่สูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวมันเพราะอันนี้ไง
ทีเนี้ยมันจะมีโอกาสอีกโอกาสหนึ่งคุณเทพไทย
ครับ
คือยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้วันศุกร์หน้านู้นที่ศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ว่าแพทองธารผิดจริยธรรมไหมถ้าผิดถ้าผิดนี่คือโดนอะไรถ้าเขายังไม่ลาออกเขาจะต้องโดนตัดสิทธิ์
ฮะ ตัดเสร็จไป
ใช่ไหม
ตลอดชีวิตจนกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ
อ่าเหมือนเศรษฐาแต่ว่าคณะรัฐมนตรีแตกสลายทันที
เหมือนเศรษฐา ก็หมดสภาพไปหมด
โอกาสของพรรคร่วมมาถึงแล้วอิงจ๋าพี่ไปก่อนหรือ ถอนตัวเลยได้ไหมจัดใหม่ได้ไหม
มันควรจะถอนตัวตั้งนานแล้วคุณต้น
<laughs> วันนี้พูดกันอยู่ก็ไปถอนได้เออ
เออ มันต้องควรจะถอนตัวตั้งแต่คลิปหลุดเมื่ออุ๊งอิ๊งไม่ลาออกไม่แสดงความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ยนะ คุณก็ถอนตัวได้ เออแล้วคุณอ้างเมื่อก่อนคุณอ้างว่าให้ถอนตัวไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าถอนตัวตอนนี้รัฐบาลมีปัญหาแล้วก็งบประมาณไม่ผ่านเดี๋ยวประเทศมันจะสะดุด
เออทำกฎหมายอยู่อะไรนู่นนี่
เออ นี่งบประมาณผ่านแล้ว
อ่ะเรียบร้อยแล้วนี่ผ่านไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเออ
เรียบร้อยแล้วนี่ เออ คุณก็ถอนตัวดิเออแต่คุณจะไปรออะไรผมบอกว่าเนี่ยผมยังรอดูอยู่นะถ้ายี่สิบเก้านี้นะ อุ๊งอิ๊งมีอันเป็นไปและพรรคร่วมรัฐบาลยังหน้าด้านอยู่ต่อกับทักษิณเนี่ยนะ เมื่อทักษิณพูดบนงานเลี้ยงว่าเราต้องจับมือกันต่อไปเนี่ยนะแล้วยังสวามิภักดิ์ยัง จูบปากกับทักษิณเนี่ยผมว่ามันควรที่จะประนาม กองเชียร์ควรจะถอนตัวให้หมดเลยพรรคการเมืองแบบนี้ไว้ก็ไม่มีประโยชน์
หมายความว่าถ้ายี่สิบเก้านี้
อ่า
อุ๊งอิ๊งเดี๋ยววันทีละขยะก่อนแปลว่าอุ๊งอิ๊งจะไม่ลาออกก่อนตามตามนี้
อ่า
แล้วขึ้นศาล
อ่า
ถูกศาลเชือด
เชือด
ว่าว่าผิด
อ่า
พรรคร่วมกับพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนก็ต้องมาซาวหานายกกันใหม่
นายกอ่า
ถ้าพรรคร่วมยังร่วมมือกับทักษิณคุณเทพไทยบอก
ผมว่าหน้าด้านเต็มทน
ยกมือให้คุณชัยเกษม
เออเนี่ยถ้ายังยกมือให้คุณชัยเกษมอีกต้องตอบสังคมเพราะวันก่อนเนี่ยทักษิณเคยโยนหินถามทางเอาชัยเกษมมาแล้ว
อ่า
แล้วคุณเนี่ยบอกเองว่าชัยเกษมไม่เอาเพราะมีปัญหาเรื่องทัศนคติต่อมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า
ทักษิณก็เลยไปเอาอุ๊งอิ๊งมา
อืม
แล้ววันนี้อุ๊งอิ๊งมีอันเป็นไปถูกศาลให้ออกไปแล้วทักษิณไม่ยอมปล่อยอำนาจออกจากมือ ไปเอาไปขุดเอาชัยเกษมขึ้นมาอีกแล้วคุณยกมือให้ชัยเกษมจากคนที่คุณด่าว่ามีปัญหาหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคุณจะตอบสังคมยังไงเออผมถามเนี่ยผมอยากจะดูหน้าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยพรรคพวกกันทั้งนั้นรู้จักกันทั้งนั้นแต่ผมว่า มันโหลยโต้ยเต็มทนมันหน้าด้านเต็มทีนะเออไม่มีศักดิ์ศรีเอาผมพูดอย่างนี้
แต่ทักษิณเขาบอกว่าเราต้องจับมือกันไว้นะคุณเทพไทยก็ได้ยิน
ก่อนนั้นแหละจับมือกันไปก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมิตรแท้ต้องจับมือกันแบบนี้ตลอด
อืม
เออผูกปินโตกันไว้ตั้งตั้งแต่งานเลี้ยงแล้ว
อ่าอ่า ฮะ
เห็นไหมล่ะ
ฮะ
แต่ผมคิดว่าต่อสังคมเนี่ยมันไม่ได้ไง เออคุณต้องให้คำตอบกับสังคม เมื่อก่อนคุณบอกว่าชัยเกษมมีปัญหาแล้ววันนี้คุณบอกว่าเออไม่มีปัญหาได้เลยตามที่คุณทักษิณว่าไอ้อย่างนี้มันก็จบ
ทีนี้อาจจะไม่ต้องรอถึงศุกร์หน้านู้นยี่สิบเก้าคุณเทพไทยเป็นคนเดียวที่ทำนายว่าพรุ่งนี้เออไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันพฤหัสนี้วันเกิดแพทองธาร
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
วันที่แพทองธารต้องไปศาลจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้
ครับ อ่า
คุณเทพไทยบอกว่าแพทองธารจะลาออกวันเกิดตัวเอง
ใช่ผมก็คิดว่าคุณคือผมบอกว่าถ้าคุณแพทองธารไปศาลระวังจะตกม้าตาย เพราะศาลมันศาลซัก ศาลเขาซักแล้วคุณเนี่ยไปต่อปากเปล่ากับศาลเนี่ยเจ๊งอยู่แล้ววุฒิภาวะแบบคุณเนี่ยนะ
ไอ้ negotiator อะไรที่คุณอ้างใน
อะไรเนี่ยเจ๊งบงอยู่แล้วเออก็ไม่รู้คุณจะทำเอกสารอะไรไปบ้างแต่ผมบอกวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งบอกเองว่าเป็นวันเกิด
เออ
ผมก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องดีเป็นอะไรที่ดีปลดปล่อยตัวเองเสียก็เลยลาออกจากวันเกิดในวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ควรจะลาออกผมก็เลยทำนายไง ว่าลาออกผมนั่งทางในผมก็ระดับหมอปลายพลายกระซิบเหมือนกันแหละ
โอ้โหเสียอาการไปเยอะนะหมอปลายคุณ
เออเออผมก็แต่ว่าผมเนี่ยนั่งทางในอิงผมไม่ได้ไสยศาสตร์โหราศาสตร์อย่างเดียวผมมันวิทยาศาสตร์รัฐศาสตร์และนิติศาสตร์
ก็คิดว่าเขาลาออก
อ่า คิดว่าลาออกวันที่ยี่สิบเอ็ดผมคิดว่าเขาลาออกคือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ลาออกก่อนวันที่ยี่สิบเก้าแต่ว่าผมก็คิดว่าเออวันที่ยี่สิบเอ็ดมันเลิกดีผมก็ส่งเขาเรียกว่าส่งสัญญาณ
ยี่สิบเก้า ทำบุญให้ตัวเองไปเลยอ่า
เออเออก็ออกไปเลยมันจะได้จบจบ
เพราะฉะนั้นคุณเทพไทยอาจจะได้พิสูจน์ใจพรรคร่วมรัฐบาลก่อนวันที่ยี่สิบเก้าเพราะลาออกก็เหมือนกับคณะรัฐมนตรีสิ้นสลายเหมือนกัน
ใช่ ใช่
ก็ต้องซาวใหม่เหมือนกัน
ใช่ แต่ว่าถ้าไม่ออกเนี่ยผมพูดจริงๆนะกับพรรคร่วมรัฐบาลที่ผมรู้จักกันทุกคนเนี่ยผมว่าคุณหน้าด้านมากนะ สร้างความเสียหายความชิบหายให้กับประเทศ กับระบอบทักษิณนี่มาเป็นเวลานานมากพอสมควรแล้ว ได้โอกาสแล้ว ออกเถอะถอนตัว
ไม่ต้องรอคือคือคุณแพทองธารก็ปล่อยเขาไปคุณจะเอาแบบไหนคุณก็เอาของคุณอ่ะ
อ่า คุณเออคุณไม่ร่วมมือเขาคุณอย่าเป็นลูกไล่ฮะเออคุณอย่าเป็นลูกไล่ให้กับทักษิณเป็นนั่งร้านให้กับทักษิณคุณอย่าพายเรือให้โจรนั่งก็จบหรือว่า โจรพายเรือให้โจรผมก็ไม่รู้นะ
แต่แต่เขาอาจจะคิดไม่เหมือนคุณนะอันนี้อันนี้เราเราเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะอ่า
เอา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 คิดไม่เหมือนอยู่แล้วคุณต้นถ้าคิดเหมือนผมเนี่ยออกมาตั้งนานแล้วถ้าคิดเหมือนผมก็ไม่ร่วมรัฐบาลทักษิณอยู่แล้ว
เออเออ
เอออันนี้มันคิดไม่เหมือน
อ่ะ เพราะฉะนั้นยี่สิบวันนับจากวันนี้จนวันถึงวันที่เก้าเดือนเก้าไม่ใช่ให้ไปซื้อของนะ
ครับ อ่า
นี่คือการเมืองที่ต้องจับตามองทั้งไทยเขมรทั้งการเมืองไทยเองใช่ไหมคุณเทพ
ใช่คือการเมืองไทยกับเขมรเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกัน อย่าว่าแต่เราจับตามองการเมืองไทยฮุนเซนก็จับตาการเมืองไทยด้วยนะเออมันดูอยู่
ชะตาชะตาฮุนเซนก็ขึ้นอยู่กับสามวันนี้แหละ
เออเหมือนกันใช่
ใช่ไหม ยี่สิบสองสิงหายี่สิบเก้าสิงหาและเก้ากันยายน
เก้ากันยา สามปรากฏการณ์เนี้ยแล้วจะรู้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยจะไปยังไง
ฮะ อ่านะฮุนเซนคุณรอหน่อยก็แล้วกันถ้าจะให้ดีคุณตามเรื่องนี้ต้องเคลียร์ทางท็อปนิวเจ็ดสิบเจ็ดไปเรื่อยๆแล้วคุณจะรู้
ใช่ เออผมจะพูดให้ฟัง
เดี๋ยว เดี๋ยวจะฟันธงให้ฟังนะครับส่วนวันนี้ผมและคุณเทพไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ